นับถอยหลังศึกชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทม.ที่คนกรุงเทพมหานครรอคอยมานานเกือบ10 ปีใกล้จะเป็นจริงที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไฟเขียวตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอให้กำหนดวันเลือกตั้งแล้วและรอมีประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งผู้ว่ากทม.อย่างเป็นทางการซึ่งคาดว่าวันหย่อนบัตรน่าจะเป็นภายในเดือนพฤษภาคมนี้จึงนับเป็นสัญญาณว่าการแข่งขันช่วงชิงพื้นที่เมืองหลวงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหลังหลายพรรคหลายคนแสดงตัวกันมาระยะหนึ่งลงพื้นที่ทำคะแนนกันอย่างเข้มข้นซึ่งหากจะอ้างอิงจากผลสำรวจของสำนักโพลชื่อดังซึ่งทำการสำรวจมาแล้วถึง 11 ครั้งพบว่าอันดับหนึ่งมีคะแนนลอยลำมาแต่ไก่โหคือดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีสมัยยังทำงานร่วมกับพรรคเพื่อไทยสำรวจทุกครั้งก็มีคะแนนนำทุกครั้งแม้จะประกาศชัดเจนว่าเป็นอิสระไม่สังกัดพรรคเพื่อไทยแล้วก็ตามส่วนคู่แข่งที่ถูกทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่นนั้นมีทั้งสังกัดพรรคการเมืองและอิสระอาทิพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าคนปัจจุบันหากตัดสินใจจะร่วมชิงชัยวิโรจน์ ลักขณาอดิศรที่ลาออกจากสสมาร่วมลงสนามในนามพรรคก้าวไกลดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์จากพรรคประชาธิปัตย์ที่โดนตรวจสอบอย่างหนักนับจากประกาศตัวเป็นทางการนางสาวรสนาโตสิตระกูลอดีตสปช.รวมถึงสกลทีพัทยกุลอดีตขุมกำลังกปปส.ที่ลาออกจากรองผู้ว่ามาร่วมสังเวียนแบบอิสระเช่นกันและยังมีผู้สมัครของอีกหลายพรรคที่ยังไม่เปิดตัวจึงนับได้ว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.ครั้งแรกในรอบ10 ปีอาจเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของชาวกรุงและอาจเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไปอีกขั้นก็ได้ หากดูจากผลสำรวจแล้วนาทีนี้ชื่อของชัชชาติคือเต็งหนึ่งเพราะเคยฝากผลงานหลายอย่างเอาไว้อย่างน่าประทับใจสมัยเป็นรัฐมนตรีในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยมีโปรไฟล์เยี่ยมหัวคิดทันสมัยตอบโจทย์คนเมืองและวัยรุ่นเคยเป็นอดีตผู้ช่วยอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความเป็นเนื้อเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยแม้จะประกาศว่าอิสระแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนในพรรคสสกทม.ของพรรคเพื่อไทยก็ตามเชียร์และยิ่งไปกว่านั้นยังมีความสนิทสนมกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คีย์แมนคนสำคัญของพรรคไทยสร้างไทยด้วย ซึ่งหากทั้งสองพรรคไม่ส่งผู้สมัครมาแข่งคะแนนนิยมของสองพรรคนี้น่าจะเทให้กับชัชชาติแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยต่างจากคู่แข่งขั้วตรงข้ามเพราะหากผู้ว่าอัศวินลงมาสู้พร้อมกับมีสกลทีในนามอิสระและดร.เอจากพรรคประชาธิปัตย์หรือมีพรรคกล้าและไทยภักดีมาอีกก็เหมือนเป็นการแย่งตัดคะแนนเสียงกันเองไปหมดแล้วเพราะเป็นอันรู้กันคนกลุ่มนี้มีผู้สนับสนุนหลักคือคนชั้นกลางถึงระดับบนของกทม.นั่นเองดังนั้นระหว่างที่รอมีกำหนดวันเลือกตั้งอย่างเป็นทางการและเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงต้องมาลุ้นกันว่าชัชชาติจะลอยลำแบบที่โพลสำรวจมาทั้งหมดหรือไม่